Once Fnatic Always Fnatic ก็ Fnatic Dota นะครับผมหรือว่าทีม Fnatic นะครับผมของเกม Dota ทู นะครับก็ประกาศยุบทีมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็น่าจะเซ่นผลงานห่วยนะครับผมจบอันดับสุดท้ายนะครับผมใน ดี พี ซี ทัวร์ที่หนึ่งนะครับผมก็ทำให้ตกไปเล่นใน Division ที่สองนะครับผมจึงประกาศแยกทางกับผู้เล่นทั้งห้าคนนะครับผมก็ประกอบด้วยแกบบิในตำแหน่ง carry นะครับผมอาร์เมลในตำแหน่ง mid lane เค พี นะครับผมในตำแหน่ง offlane ดี เจ นะครับผม support แล้วก็จาโนเอลนะครับผมใน support คนที่สองนะครับผมหรือว่า hard support นั่นเองนะฮะก็อันนี้ก็เป็นการยุบทีม Dota ทู ไปนะครับผมยังไม่ได้เป็นการ disband นะฮะก็แบนของ Fnatic ยังอยู่นะครับผม ในอนาคตเนี่ยอาจจะมีการจัดตั้งหรือว่าก่อตั้งขึ้นมาใหม่อีกก็เป็นได้นะครับผมสำหรับ Fnatic Dota ทู นะครับผมแล้วก็ทัวร์สุดท้ายนะครับผมชุดนี้นะครับหรือว่าทีม Fnatic Dota ทู ชุดนี้จะได้เล่นก็คือเป็น บี ที เอส Pro Series Season สิบสี่ นั่นเองนะครับผมของโซน C นะฮะก็หลังจากเกมแรกนะครับผมก็ ฟอร์มยังห่วยแตกเหมือนเดิมนะครับผมแพ้ให้กับทีมเซอร์เซียนะครับผมเป็นทีม Division สองในโซน C เหมือนกันนะฮะก็แพ้ไปหนึ่งต่อสองเกมนะครับผมทำให้ลงไปอยู่ในสายล่างนะครับผมก็ ไม่รู้ว่า ทำไมถึงเป็นอย่างนี้นะครับผมสำหรับทีม Fnatic นะฮะก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการประกาศยุบทีม Dota ทู ของทีม Fnatic นะครับอย่างไรก็ฝากท่านผู้ชมนะครับผมกดไลค์กด Subscribe Channel Ball JanTaKong ไว้ด้วยนะฮะแล้วก็เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ